อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
เปิดแพ็ค New Year 2026 ครับผมริวเนล messi Big Time ก่อนอื่นก็ได้สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆด้วยนะครับ ทุกคนล่วงหน้านะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะ ก็ ID แรกครับที่มาเจิมก็ขอบคุณเจ้าของ ID มากนะครับ พี่อั้นนะส่ง ID มาให้เปิดตามล่าริโอเนล messi งบประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนะ มา ลั่นให้เด็กมันดูหน่อย ตามคอนเซปต์ช่องเรา เปิดให้เด็กมันดูครับ <laughs> ทีแรกไป โหมือสั่นว่ะทุกคนมือกูสั่นไอ้เชี่ยเปิดแพ็คไหนไม่เคยมือสั่นขนาดนี้ ขอดีๆ ริโอเนล messi ครับ หุย ครั้งแรกออกเลยเหรอ ใครอ่ะ หุย900ทองแรกมี1ตัวครับโผล่มา1โผล่มา1ใครเอ่ย เฮ้ย เฮ้ย messi เลยหรือเปล่าวิเสื้อขาวใครอ่ะ คาร์ลอสเฮ้ย เวอร์ เปิดให้เด็กมันเบิ่งครับโอ้ย เวอร์จัดลาเบโตคาลูส เฮ้ยกลิ่นเริ่มมาวาจาเริ่มมีกลิ่นมาเกินเกินเกินลงคลิป <laughs> มีคลิปลงนะครั้งแรกโรเบโตคาลูมา ครั้งสอง ลาวนาวมาเศร้า messi เบอร์10ใส่เสื้อบาซ่าด้วย อังการา messi อังการา messi messi ร่างนี้มันเป็นร่างอังการา messi นะเราต้องเรียก messi โดยอังการา messi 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 ครับ โอ้โหไอ้เหี้ย นิ่งเลยเหรอ โอ้ย สงสัยไม่ชอบอังการา messi ว่ะไอ้เหี้ยนิ่งกริบอาจจะยังนะ โอ้ยคาร์ลอสมาแล้วหนึ่งว่ะไอ้เหี้ยคาร์ลอสออกตัวแรก ID กูออกแบบนี้เถอะคาร์ลอสตัวแรกเนี่ยไม่ใช่ ID ผมอยากได้คาร์ลอสตัวเดียวเลยนะแม่ง ID นี้มีคาร์ลอสตัวแรกเลย และนี่คือลีโอเนล messi ครับเปิด ให้ เด็ก มัน เบิ่งครับ <laughs> ติดตามกันหน่อยนะครับทุกคนอุ้ยโยฮันครับ3ทีโยฮันครับคาร์ลอสเฮ้ย ว้าว เฮ้ย เฮ้ย เกิน มือมันมาเรื่อยๆว่ะไอ้คิง มือมันเอาจัดเหลือเลยแค่ messi ครับ เจ้าของไอดีขาดแค่ messi ตัวเดียวแล้วตอนนี้หวังแค่ messi แล้ว แล้วงบเหลือตั้ง10,000ทอง messi มันต้องมาแล้วแหละ3ทีโยฮันครับโรเบโตคาร์ลอสครับ มือทองตามมาจาก <laughs> ตามไปปีใหม่กูด้วยเถิดมือทอง3ทีโยนครับคาร์ลอสครับ ถ้า5ที messi ออกนี่คือ เรียกว่า kaling น้องรักน้อง love ได้เลยนะ ตอนนี้คนได้เยอะมากใช่หรอ มันก็คนเปิดเยอะมันก็ต้องได้เยอะมากดิ <laughs> และนี่คือ ลีโอเนล messi ครับ อุ้ยพรมแดงการ์ดไฮไลท์5ทีได้2ตัวหรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้ก็คือ4ทีได้2ตัวนะครับ4ทีได้โยนครับกับทางด้านเค็มจัดเลยใช่เหรอเค็มเหรอวะเฮีย4ทีมึงได้คาร์ลอส109กับคาร์ลอสโยนครับ109กับคาร์ลอส106มึงบอกกูเค็มจัดมึงต้องให้กูเปิดยังไงเนี่ย <laughs> ฮะน้องคือกูต้องเปิดทีเดียวออก8ตัวเลยไหมมึงถึงจะบอกว่าดีอ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยเปิด4ทีกูได้ตัว109กับตัว106มึงบอกกูเกลือจัดโอ้โห คือมึงจะให้กู กดทีเดียวออก8ตัวเลยมั้งโอ้โห เอาดี เอาดีๆ messi ครั้งสุดท้ายใน50ตัวขออัญเชิญหน่อยวะ ล็อกลีตอน9โมงนะ ไป แสง big time หล่อๆไป CF เบิร์กแคมป์ปะเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่เฮ้ยเบิร์กแคมป์ปะไม่ใช่ ตอนนี้ ID นี้5ทีได้2ตัวครับคนเหมาก็เยอะเหมือนกัน เฮียขอ messi ตัวเดียวไป ID นี้ complete เลยเหลือแค่ messi ตัวเดียว messi ตัวเดียวเพื่อนขอละจริงๆ อังกลา messi อังกลา messi อังกลา messi อังกลา แมสโซครับ ขอแสง big time โอ้โห โค เฮ้ยไฮไลท์มารัวๆเลยใจคอไม่ดีเลยว่ะแมวอยู่ไหมวะ เอาแมวมากดดิป่ะ เดี๋ยวผมขอไปหยิบแมวมากดหน่อยขอยืมดวงแมวก่อน ลูกป้ามานี่หน่อยกาแมว กดแพ็คให้ป้าหน่อย ถ้าเปิดออกเดี๋ยวป้าซื้อมีโอให้ เราย่อคณินก็เราย่อคณินเลยแล้วกัน เปิดเลยลูกป้า สวัสดีคนดูก่อนสวัสดีคนดูก่อนสวัสดีปีใหม่พี่ๆเขาก่อน ลั่นให้พี่เขาดูหน่อยว่า แมวป้ามันมือทองเหมือนป้าเลย ลั่นไป ลั่นให้พี่เขาดูและนี่คือคาเมลลูกป้า ไป จากจะกินแล้วมึงไปกินนั้นเลยอาหารวัดปลากระป๋อง มึงไปกินปลากระป๋อง ได้มึงได้ไปกินปลากระป๋อง ไปไกลๆ เฮ้ยไอ้เหี้ยมันออกดี2ตัวแล้วเงียบเลยเหรอ คาร์ลอส900ทองแรกโยนครับ900ครั้งที่3แล้วแม่งเงียบเลยตอนนี้ไปกี่ตัวแล้วเนี่ย60ตัว เฮ้ย70ตัว70ตัวได้คาร์ลอสกับโยนครับเหลือ messi ตัวเดียวเป้าหมายของ ID นี้นะ messi 110ครับ messi 110เอาดีๆเริ่มซีดว่ะเฮียเริ่มซีดจริง โอ้โห กูเริ่มซีดแล้วนะโค เอาดีๆ เฮ้ย แรกๆมาดีหลังๆไม่มาแล้วนะ เฮ้ยเอาดีโค เอาดีๆให้มันเหลือสัก 5,000 ทองไว้เปิดแพ็คอื่นหน่อยไป ID ใคร ID คนดูครับ ID ซับ ID พี่เปิด เดี๋ยว ID พี่เปิดตอนเช้านั่นแหละนะครับ ร้านให้เด็กมันเบิ่งหน่อยวะ และนี่คือ ราวอนาว messi ครับเอาดีๆโค เฮ้ยเหมือนจะมีแสงนะรอบนี้มีช็อตนะ มีช็อตมีช็อตมีช็อตรอบนี้มีช็อตรอบนี้มีช็อต อย่าบอกว่า messi ออกกูไม่ได้เห็นแสง big time กับเขานะ โอ้เบิร์แคมป์ไอ้เหี้ยเฮ้ย สวยละ คนอื่นนั่งเขาดาวส่วนผมนั่งเข้า pes ใช่เรามันต้องรุ่นใหญ่วะ สวยกูละ5 ทีสุดท้าย ออกมา3ตัว ออก2ออก3ไปอยากเห็นเดินแบบพร้อมกันอ่ะ messi เดินมากับบาเลซี่ไป จบไป จบไป โอ้โห เฮ้ยกูเหลือ messi ตัวท้ายเนี่ยมันออกยากจังวะ แม่งทุกอย่างดีหมดเลยช่วงแรกสามทีแรกแม่งออกดีหมดเลย โอ้โห เอาดีดีดี เอาดีดีดี <laughs> ไฮไลท์มากึ่มเลย ไฮไลท์มากึ่มเลยเฮ้ย messi ลูกพ่อมาเถอะกูรอมึงตัวเดียวเนี่ย โอ้โห เข้าแล้วครับเข้าแล้วครับเฮียกูเริ่มร้อนละ ร้อนดิไม่รอรัวอะไรอ่ะ ไม่ร้อนได้ไงล่ะครึ่งทางแล้วเนี่ย ไปแล้ว110ตัว โอ้โห110ตัวแล้วอ่ะ เฮ้ย มึงจะไม่เห็นกูเห็นแสง big time จริงหรอ มึงจะออกแต่ epic จริงๆหรอ ใครอ่ะ อีลิกคันโตนาคือจะมาหมดแล้วอ่ะเหลือแค่ messi อ่ะ แม่งจะมาหมดแล้วอ่ะ โห3ทีท้ายไอ้เหี้ยกูจะได้ครบแล้วเนี่ยทุกตัวเนี่ยกูเหลือใครบ้างเนี่ย บาเลซี่ จอร์ดโอเช messi ตัวท้าย3ทีจะเหลือ100ตัว150ตัวได้ครบทุกตัวไปออก2ไป ออก2ไปคนดูเอาจริง จบแล้วกูว่า เซิร์ฟไหนครับเซิร์ฟไทยนี่แหละนะครับ เอาดีดีดี คนดูเขานั่งรอดูเนี่ยคิงเอาดีดีดี เอาดี เอาดีดีดี โอ้โหไอ้เชี่ยเหลือทีท้ายแล้ว ทีสุดท้ายแล้วเฮ้ย ทีสุดท้ายแล้ว เซ็งว่ะ3ทีแม่งโคตรดีอ่ะตอนแรกอ่ะ หายใจเข้าดังๆไป โอ้โห โอ้โห มา ต่อรอบ2ใส่มาเพิ่มแล้ว messi ไปจบๆไอ้เหี้ยออกดีทุกอย่างไม่ของพี่เขาไม่ใช่ของเขา ของเขาเขาพอแล้ว <laughs> ของพี่เขาเฮ้ย messi ปะเนี่ย เบอร์19 messi แน่นอน เรียบร้อยกูไม่ได้เห็นแสง big time สุดยอด กูรอมาเป็นปี กูไม่ได้ messi ไม่ของพี่เขาของเขายังไม่ออกเลยเธอจะช่วยปะล่ะ
ช่วยอะไร
เธอจะช่วยไหมไอดีดูของดูพี่เขาโคตรเท่ของพี่เขาก็ได้เขาก็อยากได้เหมือนกันเนี่ย ของพี่เขาโคตรเท่ของเขาก็อยากได้เหมือนกันแต่เขาไม่มีตังค์เติมอ่ะ
ดีแล้วไม่เปลืองเงิน
ไปเล่น Messi กันก็เดี๋ยวมารีวิวให้นะครับทุกคน ฝากกดติดตามด้วยไปต่อไหม ไปต่อกันไหมหรือว่าพอแล้วพอก็ได้มั้ย90ตัวบาเลซี่กับจอห์นโอเชก็ พอแล้วไม่ต้องหรอก ไปเจอกัน เหลือ90ตัวได้หลายตัว CB ว่าไง CB ไม่ต้องก็ได้ เล่นชาลิบาเปิดชาลิบาดีกว่า เจอกันครับวัยรุ่นฝากกดติดตามด้วย